Bearberry หมีจอมเปลือง
แบ้
ตอน ลูกโป่ง
แบ้
ผู้ช่วยนักบินที่หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ในอวกาศที่กาแล็กซี่ใหม่ ช่วยระวังมนุษย์ต่างดาวจะมาโจมตียานเราด้วยนะ
แบ้แบ้แบ้
ดีมาก คอยสังเกตรอบๆข้างไว้แบบนั้นแหละ อวกาศแถวนี้ยังไม่เคยมีใครเดินทางมาถึง ยานเราเป็นยานลำแรกเลยนะ ผู้ช่วยนักบิน <laughs>
แบ้แบ้แบ้
อ้าว ยานเป็นอะไรไปถึงบังคับต่อไม่ได้
แบ้แบ้แบ้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เกิดเหตุฉุกเฉิน เดี๋ยวเราต้องออกไปซ่อมข้างนอกยานกันแล้วละผู้ช่วยนักบินที่หนึ่งโหย อวกาศข้างนอกช่างสวยงามจริงๆ มีดาวมากมายเลย
แบ้แบ้แบ้
นั่นน่าจะเป็นดาวแฝด
แบ้แบ้แบ้
ตรงโน้นน่าจะเป็นดาวสายรุ้ง
แบ้แบ้แบ้
ถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดการซ่อมยานกันดีกว่า ส่วนของยานตรงนี้มันแฟบ เดี๋ยวเราเติมลมเข้าไปหน่อย ก็น่าจะพอใช้ได้ แล้วเราค่อยลงไปจอดที่ดาวข้างหน้าเพื่อเปลี่ยนอะไหล่ยานกันดีกว่าเนอะ ผู้ช่วยนักบินที่หนึ่ง
แบ้แบ้แบ้
เอาเครื่องมือเติมลมมาให้กัปตันหน่อย
แบ้แบ้
อืม อุ๊ย เอาละเรียบร้อย รีบเข้าไปในยานดีกว่า อยู่ข้างนอกนานๆจะมีอันตรายได้นะผู้ช่วยนักบินที่หนึ่ง
แบ้แบ้
เราซ่อมยานแค่พอบินได้ เดี๋ยวเราต้องบังคับยานเพื่อลงไปซ่อมยานบนดาวที่ใกล้ที่สุดต่อ ไหนดูสิดาวอะไรใกล้เราที่สุดตอนนี้
แบ้แบ้
นี่ไง ดาวที่เราจะไป ดาวลูกโป่ง ไปกันเถอะผู้ช่วยนักบินที่หนึ่ง โหยเจ๋งหมี เป็นดาวลูกโป่งสมชื่อ ที่นี่น่าจะซ่อมยานเราได้ดีแน่ๆ แต่เราต้องไปทางไหนล่ะเนี่ย
แบ้แบ้
นี่อะไรกันเนี่ย มนุษย์ต่างดาวจะมายึดยานของกล้วยกล้วยเหรอ ไม่ได้นะ เราต้องปกป้องยานของเรานะผู้ช่วยนักบินที่หนึ่ง
แบ้แบ้
เอานี่ปืนเข็มหมุด น่าจะใช้ได้ผลกับมนุษย์ต่างดาวพวกนี้
แบ้แบ้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แบ้แบ้
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แบ้แบ้
นี่แน่นี่แน่
แบ้แบ้
โอ้โห รวมร่างกันได้ด้วย ตัวใหญ่หมีมาก ผู้ช่วยนักบินที่หนึ่งมาช่วยยิงหน่อย
แบ้แบ้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่กล้วยกล้วย Bearberry ทำอะไรกันอยู่เหรอ กล้วยกล้วยกับ Bearberry ทำอะไรกันเนี่ย ลูกโป่งแตกเต็มบ้านเลย กล้วยกล้วยกับ Bearberry กำลังท่องอวกาศสู้กับมนุษย์ต่างดาวอยู่นะสิ แล้วอยู่ๆจิ๊บจิ๊บก็เข้ามาเนี่ย
แบ้แบ้
ใช่ใช่กำลังสู้ชนะแล้วด้วย มนุษย์ต่างดาวที่ไหนกัน เห็นแต่ลูกโป่งเต็มบ้านเลยเนี่ย โหย จิ๊บจิ๊บไม่มีจินตนาการเลยนะ เดี๋ยวเล่นเสร็จกล้วยกล้วยก็จะเก็บลูกโป่งไปทิ้งให้เรียบร้อยเองแหละ ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย เล่นลูกโป่งอะเล่นได้ แต่ไม่ใช่เอามาทำให้แตกเยอะแยะแบบนี้ ลูกโป่งกว่าจะได้มาแต่ละลูกมันยากมากนะ รู้ไหม ลูกโป่งทำจากอะไร Very easy berry มากๆ ลูกโป่งก็ทำมาจากเอาฟองสบู่มาแช่เย็นให้แข็งๆ จะได้อยู่นานๆไม่แตก ก็จบ ผิด ใช่ซะที่ไหนกันเล่า ใครอยากรู้บ้างว่าลูกโป่งทำมาจากอะไร อยากรู้แซ่ งั้นไปดูกัน Easy Cat ถึงแล้วที่นี่แหละจุดกำเนิดลูกโป่ง โหย มาสวนยางอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็ลูกโป่งส่วนใหญ่ใช้น้ำยาจากต้นยางพาราเป็นวัตถุดิบหลักละไม่ได้ทำจากฟองสบู่แช่เย็นแบบที่กล้วยกล้วยคิดนะ แหมแหมแหม ได้ทีเอาใหญ่เลยนะปะเราไปที่โรงงานผลิตลูกโป่งกันต่อดีกว่า นี่ไง ตอนนี้ก็นำน้ำยางที่จะเอามาผลิตลูกโป่งเอามากรองสิ่งสกปรกออกก่อนแล้วก็เอาน้ำยางไปผสมกับสารเคมีตามสูตรและผสมสีต่างๆแล้วเทน้ำยางผสมลงในแท้งที่จะจุ่มแม่พิมพ์ขั้นตอนนี้ต้องควบคุมอุณหภูมิของแท้งให้คงที่และกวนน้ำยางผสมเรื่อยๆเพื่อป้องกันยางจับตัวเป็นก้อน เจ๋งหมีถ้าน้ำยางสีอะไรก็จะได้ลูกโป่งสีนั้นเลยใช่ไหมจิ๊บจิ๊บ
แบ้แบ้
ใช่แล้วตอนนี้ก็เตรียมสารละลายช่วยให้ยางจับตัวกันไว้อีกทีหนึ่งส่วนอันนี้คือแม่พิมพ์รูปร่างจะเป็นทรงลูกโป่งเลยเราจะอุ่นแม่พิมพ์ให้ร้อนที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียสแล้วนำแม่พิมพ์ไปจุ่มในสารละลายช่วยให้ยางจับตัวก่อนค่อยๆยกขึ้นอย่างช้าๆวางให้แห้งพอหมาดทำไมอุปกรณ์เยอะแยะจังเลยอะ <laughs> ต่อจากนั้นก็จุ่มแม่พิมพ์ลงน้ำยางผสมยกขึ้นลงช้าๆวางให้แห้งพอหมาดแล้วนำแม่พิมพ์ที่ชุบน้ำยางไปอบให้แห้งที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีต่อมาก็นำแม่พิมพ์ที่ชุบยางไปล้างด้วยน้ำอุ่น หกสิบ องศาเซลเซียสเพื่อกำจัดสารเคมีที่ตกค้างออกไป โหยเริ่มเหมือนลูกโป่งแล้ว
แบ้แบ้
ตอนนี้น้ำยางน่าจะแห้งจนกลายเป็นลูกโป่งแล้วล่ะก็ถอดลูกโป่งออกจากแม่พิมพ์โดยใช้แป้งโรยบริเวณด้านในด้านนอกของแม่พิมพ์และถอดแบบลูกโป่งออกโดยใช้ความดันอากาศหรือแรงดันน้ำทำให้ลูกโป่งออกจากแม่พิมพ์แล้วนำลูกโป่งมาอบอีกครั้งที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงจะทำให้ลูกโป่งมีความยืดหยุ่นมากขึ้นหลังจากนั้นนำมาพิมพ์ลายแล้วก็ใส่ห่อมาให้พวกเราได้เล่นกัน โห ขั้นตอนเยอะแยะมากจริงๆด้วย
แบ้แบ้
ก็ใช่นะสิลูกโป่งลูกเล็กๆแต่ก็ใช้วัสดุจากธรรมชาติและมีขั้นตอนการทำมากมายเราถึงต้องเล่นกันอย่างพอดีพอดีไม่ใช้ลูกโป่งมากเกินความจำเป็นและไม่ควรเป่าลูกโป่งด้วยปากนะเราควรใช้เครื่องเป่าลมเพราะอาจจะทำให้เราเจ็บปากได้แล้วก็ต้องระวังลูกโป่งแตกด้วยเพราะอาจจะทำให้เราเป็นอันตรายได้เข้าใจไหม เข้าใจครับ ดีมากเก็บเสร็จแล้วจิ๊บจิ๊บมีรางวัลให้กล้วยกล้วยและ Bearberry เลยนะเอ้าลองใส่อันนี้ดูสิอืมคราวนี้จิ๊บจิ๊บมาแปลกมีรางวัลให้ด้วย <laughs>
แบ้แบ้
เท่หมีสุดๆไปเลยนะ Bearberry
แบ้แบ้
เท่จริงๆด้วย นี่ไง ฮึมเอ้ยเฮ้ยเอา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 จิ๊บจิ๊บทำอะไรอะปล่อยกล้วยกล้วยกับ Bearberry ลงไปนะ
แบ้แบ้
อยู่ตรงนั้นไปก่อนจะได้ไม่ไปซนไปทำอะไรเปลืองอีกเดี๋ยวรอลูกโป่งมันแฟบแล้วเดี๋ยวก็ได้ลงมาเองแหละจิ๊บจิ๊บไปอ่านหนังสือก่อนดีกว่าไม่มีคนมาคอยกวนแล้ว จิ๊บจิ๊บมาปล่อยกล้วยกล้วยก่อน จิ๊บจิ๊บ
แบแบ